สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ดวงตกมาทางนี้ เปิด 5 วิธีทำอย่างไรได้อย่างนั้น คลิปนี้นะคะเป็นการเปิด 5 วิธีแก้ดวงตกที่ทำเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องพึ่งพาใครเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับสายมูนะคะ ที่ต้องการจะมาดูวิธีแก้ดวงตก ที่หากใครรู้สึกว่าช่วงนี้ดวงชะตาหม่นหมอง ปัญหารุมเร้า ทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็รู้สึกว่าดีไม่สุด ให้ลองทำตามนี้ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ข้อแรกนะคะ ให้นั่งสมาธิค่ะ แนะนำว่าให้ปล่อยวางจากสิ่งต่างๆ เพื่อให้จิตใจปลอดโปร่งยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือการสวดมนต์นั่นเองค่ะ สวดมนต์วันละครั้งก่อนนอน ช่วยให้จิตใจสงบ มีสติมากขึ้น และสามารถทำให้พิจารณาเรื่องราวต่างๆได้อย่างรอบคอบด้วยนะคะ เทคนิคที่3ก็คือการถือศีลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศีล5หรือว่าศีล8 ทำแต่สิ่งที่ดี ละเว้นความชั่ว และไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ เทคนิคที่4ก็คือให้กินเจยกเว้นเนื้อสัตว์ค่ะ หากใครมีโอกาสกินเจ หรือว่าบางคนจะเลือกเป็นทานมังสวิรัติแทนก็ได้นะคะ ขอแค่ให้มีความตั้งใจจะสร้างบุญกุศล เน้นทานของที่ดีและมีประโยชน์ ทานแล้วตัวเรารู้สึกสบายใจเป็นพอค่ะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่วิธีที่5 วิธีสุดท้ายนะคะ ให้ทำบุญเป็นการสะสมบุญนั่นเองค่ะ การทำบุญบริจาคโลงศพช่วยคนยากไร้ เพราะว่าการทำบุญโลงศพนับว่าเป็นการทำบุญด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ มีผู้ได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง และยังช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง ซึ่งในปัจจุบันก็มีช่องทางออนไลน์ไว้ให้เราได้บริจาคโลงศพได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิด 5 วิธีแก้ดวงตกทำเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ เรียกได้ว่าทำแล้วชีวิตที่เคยดูติดขัดไปซะหมด เรื่องร้ายๆที่ประเดประดังเข้ามา ก็จะเริ่มมาลายหายไปค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ